อุ้ย สวัสดี สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกดำซิ่งครับ เฮ้ย วันนี้เราก็จะพามาบุกบ้านใครเนี่ย ได้ข่าวว่าวันนี้ไปฉีดวัคซีนมาครับผม ยามเย็นครับ กลับมาจากร้านช่างเจครับ อยู่บ้านไหมเนาะ อยู่บ้านไหมเนาะ อยู่บ้านไหมเนาะอยู่ไหม เฮ้ยอยู่เว้ยอยู่เว้ย เฮ้ยใครวะ ไม่เห็น ไม่เห็น อีหลี
ฉันน่ะมันไม่ได้เป็นไรแต่รถโทรน่ะ
ไม่รถไม่เป็นไรผมผมไม่เห็นหลุมเลย ผมผมผมไม่เห็นหลุมได้ยาย
มันดันนี่ตาแกคุณออกให้น้ำมันไหล
ไม่เห็นหลุมเลย
ไม่ต้องโอ้โอ้ โอ้ไม่ถลอกเนาะ
ไม่ไม่ตกหลุมไม่เห็นหลุมลูกพี่
เฮ้ยนี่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 จำดิ
ใช่ไหม
เออเออ เอ็งมาดูมาดู
ใช่ไหม
โอ้ยหนูแต่รถน้องดูไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร เฮ้ยไม่เป็นไร ผมได้กลัวมันติดไม่อะไรหรอก ทำไม อันไหน
ที่เดิมของเองเลย
โน่
นี่ข้างหน้านี่
โอ้ตรงไหน
นั่น
กำ
เอ๊ะขับรถสีมือเลย
สวัสดีค่ะ
เออไม่ได้มาหาเจนานครับ
สวัสดีเอฟ ซี ของน้องเอ็กซ์ทุกคนทุกท่านค่ะ
เอ
มา
อ
มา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 
ฉีดวัคซีนมาเป็นไงพี่
ก็ธรรมดาไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ผมโอ้โหฉีดวันแรกผมปวดแขนจนนะ
ฉันน่วง
ใช่ไหม
ต้องนัดวันไหนอีก
วันที่หก
หก
หกเดือนหน้าเนี่ยอืม
หกตุลา อันนี้สิบแปด
มันสิบสี่วันนะมันนับไปสิบสี่วันให้ไปฉีด อุ้ยทำเพิงตัวนี้ได้ไหม
เอ้าก็ทำก่อน ของก็มานั่งนี่ด้วยล่ะ
นี่รอบกล่องยังไม่มีเพิงเอ้ยเอ้ยนี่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 
อย่า
รอบรอบรอบแรกไม่มีอันนี้
เออมันไม่มีไม้เออ
หน กำลังจะก่อไฟ ซื้อหมูกระทะเยียวยาทุกสิ่ง
เอาชนหนึ่งเขา ไปทางไหนผม
เขาหยุด วิ่งไม่ได้เขื่อนจะแตกอยู่แล้ว
อะไร
ไอ้ที่เขาไปวิ่งงานเขื่อนกันเขื่อนจะแตกน้ำท่วม
ทุ่มแรง
อืมน้ำไหลมาตัวกั้นมันมันล้นแล้วเนาะ ล้นกั้นแล้วเนาะ มันวิ่งงานไม่ได้มันวิ่งไม่ได้ด้วยเลย
อ๋อ อืมเนาะ ตกใจหมดเลยโอ้ยแฟนจะแตก
โอ้โหอย่าว่าแต่เจ๊เฮ้ยผมก็ตกใจไปเยอะ
โอ้ยแฟนจะแตกก่อน
เออรอบก่อนหมาผมหมาเนี่ยไม่
ไม่หนูตีโค้งพ้น
ใช่ไหม
ใช่รอบนี้มัวได้สนใจโทรศัพท์
ไม่ ผมมองไม่เห็น
ตกปุ๊บเลยบอก
บุ๊บบุ๊บผมผมไม่อยู่แล้วผมรีบขึ้นเลยแล้วผมไม่รู้อะไรก่อนแล้ว
ไอเรา ไอเราก็โอ้ ดีแล้วที่ไม่เป็นไรนะคะ
อืม
เดี๋ยว
ไหนไหน
เดี๋ยวไปเอาให้
โอ้ยได้ข่าวว่าเจโท
จะทำช็อตเด็ดให้โฟวินล่างไง
<laughs> เออ ได้ข่าวว่าเขามีข่าวดีครับเขาโทรไปบอก
บอกว่าให้มาตอนวัน
เออผมผ่านมาพอดีเออไหนๆก็ผ่านมาแล้วเนาะ
เรา เราต้องขอบคุณ เอฟ ซี
เฮ้ยมานับวิ่ง ไอ้บ้าเอ้ย
ไอ้
อะ
เราต้องขอบคุณ เอฟ ซี
โทรศัพท์ฉันนี่ก็นะ
โอ้เร็วมากเลยนะพี่
เอาอยู่นั่นเลย
เอาจริงเร็วมากเลย
มาแล้วค่ะ
ของมงคลซาวอะ ปีหนึ่งแล้วยังไม่ได้เลยเด้
อะไรมงคลสาว
ช่องช่องยูทูบมงคลซาว
ไม่ใช่หรอกเราได้น้องดีเราต้องยกคุณงามความดีให้น้องเรา
ถึงเดือนไม่ไม่ถึงเดือนพี่เนาะ
ไม่ถึงจ้ะ
ไม่ถึงหนึ่งอะ
ไม่ถึงไม่ถึง
เร็วมากครับ นี่ครับรหัสพินของเจ๊ผึ้งครับ มาแล้วเราก็มากรอกกัน อู้เร็วมากเลยอ่ะ เดี๋ยวบอกแล้วถ้าได้ถ้ากรอกที่อยู่ตรงอะไรตรงครับผมบอกเลยว่าอย่างช้าหนึ่งเดือนถ้าอย่างเร็วนี่ประมาณ สองอาทิตย์ประมาณนั้นแหละ
เฮ้ย
อะไร
วันนั้น ผีผักเตี้ย
โอ้
อะไร
สงสารนางกระบมไหมนั่นน่ะ
ไม่เหมือนกันที่ไปงานวัดเลยเนาะมันคือ
เจ็บตูด เจ็บตูดเจ็บตูดเลยอ่ะ
มัน เมื่อกี้เลยอ่ะ
มันเจ็บหมดเลยตรงเนี้ย
เจ็บดิเพราะน้องไม่ได้ตั้งใจแบบ
อืม มันลื่น
อืมไม่
มันเป็นขี้ตะไคร่
พรุบไปแบบอุ้ยเดี๋ยว ฉันคิดเห็นเลยว่า
ลงดัง ลงดังบุ๊บมือดังๆอ่ะ
นางต้องระบมอ่ะเพราะว่าตรงนั้นมันเจ็บบุกมันจะ
อืมระบม
ไอไอชั่วโมงแรกไม่เท่าไหร่แหละ
ใช่นานๆ
ไปอ่ะ โอ้เดี๋ยวเอา
โอ้ไม่ได้มานานครับเพราะเขาก็ไม่ได้ออกงานด้วย
ไม่ได้ออกงานจ้ะ
โอ้ช่วงนี้
ออกก็ออกแบบแวบๆบ้า
อะไรมันคือกระเนินพี่
นะ
อะไรมันคือกระเนิน
หนู
มึงไม่ได้ดูแต่ไอ้ TikTok นั่นเหร
ติ๊กตอกไหน
อย่างกระนันเหรอ
<laughs> อ๋อหนู
เออ
เย้ โอ
ก้ระนันทมทม
อุ้ยต้มทมนี่ไม่ใช่ครับ
เอา
ดีนะมันเป็นกระเนินนำหน้า
เออ
ดีนะไม่ใกล้นั้นอ่ะ
ก็สู
กระนันทมทมเนาะ
เออ โอ้กินหมูทะครับ
มากินน้ำกันด้วยค่ะ เจ๊ผงนี่ยังหรอ
โทรศัพท์เครื่องนี้เวลาถ่ายตอนคืนมันจะมัวมัวนะครับทุกคน
กลางคืนเหรอ
อืมตอนวันนี่แจ่ม
คือคนนั่นแหละ
อืม
โทรศัพท์ก็คือคนนั่นแหละ
ใช่ไหม
อืมโทรศัพท์เครื่องใดก็คือคนใส่คนนั่นล่ะ
แมนบอ
แหมนเสื้อนี่
ถ้ากรอกภาษีไม่ได้ทำไงอ่ะ นี่ถามตรงๆสาระ มันเขียนว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ดีดีหน่อยน่าจะแก้ง่าย แต่ของพี่มิมมันโดนบัญชีร่วมกับ นู่นเลยต่างประเทศ ทำยังไงทำไม่ได้ นี่รอกรอกหมายเลขบัญชีก่อนแต่ของพี่ของพี่แต้มทำได้
อะไร
อยู่นี่
แต่ของพี่แต้มทำได้
เออไปเบิกมาเลย
กรอกที่อยู่ภาษาอังกฤษเราไปเปลี่ยนต้องไปเปลี่ยน
พรุ่งนี้ไปเบิกมาสามแสนเลย
เจ้าของเงิน
ทำไม อ๋อที่ให้ดูใช่ไหม
เออ
โอ้เดี๋ยวเขาก็มีนี่แล้วตัว
มันไม่ใช่ของฉัน มันไม่ใช่ของฉัน
นี่ มีสิเนี่ยแล้วนี่ <laughs> ดูหน้าเจ๊ผึ้งครับโอ้ไม่ได้มาหาเจ๊ผึ้งนี่ค่อนข้าง
นานมาก
นานมากเลย
น่าจะเกือบ
เอฟ ซี ก็ถามว่าผมผิดอะไรกับเจ๊ผึ้งว่าไม่ผิดครับ
ไม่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 มีไม่มีนะคะด้วยเหตุที่ว่าเรา
ไม่มีนะครับ แล้ว
เราฝนตก
ฝนตกแบบนี้บางบางบางวันผมก็ไม่ได้ออกไปไหนบางวันผมก็นอนอยู่บ้านนะ
ใช่ถูกต้องค่ะเนาะ เอฟ ซี ไม่ต้องคิดนะคะไม่ต้องคิดเยอะคิด สบายสบาย
คิดทำไม
คิดสบายสบาย ถ้าทำไม่ได้เหรออุ้ยเอง
ได้โอ้ผมพูดไปงั้นเนี่ยรอกรอกกันนะให้มันได้ก่อนเถอะ กดเข้าไปดูใน Accent อ่ะมันจะมีให้กรอกประมาณทิ้งไว้ประมาณสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์ให้ทำให้มันครบร้อยเหรียญก่อนนะผมมาทำให้
ว้า
เดี๋ยวเอาเหมือนคราวนั้นไหมล่ะ
ปีหน้าลอยเรียน
เอาแบบว่าคราวนั้นไหมล่ะ
อะไรอ่ะ
เอาเขาโอนเงินมามาไม่ให้ถ้ามันรีบทำมันจะเป็นอย่างนั้นแหละ
อ๋อ
ที่กรอกชื่อมันผิดนะเห็นไหม
เออ
<laughs> เอ๊ะทำไมเงินเขาออกกันเราคือบ่ออก ตีแท้กอกนาง อ่า
นาง
นางนางสาว
นาง นางเฉยๆอ่ะนางสาวเออ
<laughs> อ่านางเงี้ย นางนามสกุลเปรมฤทัยเฮ้ยนามสกุล
ชะงอคำ
กระจอกอ้อม
ชื่อนางนาง ชื่อนางนางสาว
เออ ยับเลย เอฟ ซี นี่บอกว่าชอบเสียงหัวเราะผมมากเลย
เสียงหัวเราะนี้ไม่มีคำว่า ดัดจริตหรือเสแสร้ง
ทำไม
เพราะมันเหมือนเหมือน
มันเป็นตัวตนใช่ไหม
มันเหมือนนิสัยเจ๊
มันเป็น
มันเหมือนนิสัยเจ๊ผึ้งค่ะ
มันเป็นแบบ
ก็เลย
แบบเป็นแบบว่านี่แหละ
ใช่
แล้วก็ทำ สีสันเฮฮาไปกันไหน
เออเอ็นนี่แหละ limited ของแท้
อืม
เฮ้ย
ผมไม่ค่อยอยากกินนะโครกเนี่ย
เออกินกินไปเถอะ
ผมกินวันหนึ่งอยู่โถหนึ่งวันละสี่ห้าขวด
เออวันนี้วันนี้กินอยู่โคกเลย
วันนี้กินคุณอยู่โคกแล้วเหย
เออไม่ได้กิน
วันนั้นผมกินเยอะจนเมาโคกไหม
นะ
อืมอ้วกเลย
นะ
มันดันอะ
อ่านานนานนาน มียงมียาอะไรติดรถไว้บ้างเด้อ
นี่เยอะแยะ ถือว่ามาเร็วมากครับทุกคนนี่ นี่แหละ
โอ๊ย
นี่ครับถ้าอันนี้ก็คือว่า ความขยันของคนทำ YouTube ครับคือตัวนี้ครับดังด้นรอทีเดียวครับ นี่ จะได้เงินไม่ได้เงินก็ขึ้นอยู่กับตัวนี้ครับว่าเขาจะส่งมาให้มาส่งมา
ความขยัน อ๋ออยู่กับตัวบัญชีนี่ใช่ไหม
ใช่ เปิดรหัสให้เขาดูไหม
อุ้ยอย่าเลย
<laughs>
นิดนึงไป
นะฮะ
ให้เป็นความลับ
ไม่มีนะครับนี่เอาให้ดูแค่นี้แหละ <laughs> ให้ดูแค่มินมินเย้
เดือนนี้ทั้งเดือนเราไม่ได้เจอกันเลยการงานนะคะเพราะว่านี่พายุก็เข้าอีกแล้ว
อืมเข้าได้ทุกวี่ทุกวันนะ
ใช่พายุเข้าอีกแล้วก็ปล่อยให้เขาเข้าไปเขาอยากเข้าให้เขาเข้าไป เรา เราไม่จำกัดจำการเขาหรอก
ผมจะถือไงได้ตัว
ฮะ
ดูอะ เมื่อยแขนแล้ว
หอย
เอฟ ซี ก็บอกขอเรามาบอก เซกไม่ได้ไปรีวิวบ้านเจ๊ผึ้งให้ดูน้อย
มันไม่มีอะไรให้ดูนะเอฟ
นี่ ไม่ประเด็นว่าผมก็ไม่มีเวลามา
ซี เพราะว่ามาก็บางวันก็เจ๊ผึ้งก็อาจจะไม่ได้อยู่
อืมบางวันเจ๊ผึ้งก็เวลาอยู่บ้านมันอยู่ไม่ตรงกัน
ทั้งเธอกับไปหาเห็ดปวก
อืมบางวันก็ไปหาเห็ดครับโอ้วันนี้เออพูดถึงเห็ด ได้ของฝากแล้วบอกว่าไม่เอาไม่เอา
ของฝากของฝาก
บอกว่าไม่เอา
จะให้เห็ดปวกไปก็ว่าฝั่งนู้นอีก
อีหยังนี่
เอาของดีย่าทำเอง
อะไร
อุ้ยอย่าลืมไปให้เตี้ยกินเด้อ
อะไร เอาไปให้ใคร
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวแดง made in Thailand ของแท้ย่าทำไม่ได้ อันนี้กวนให้น้ำตาลมันเป็นสีนะ ไม่ได้ใส่สีใส่อะไรเลยนะ
ใช่ไหม
เย้เดี๋ยวไอเตี้ยจะติดใจบอกเลย
โอ้มาก็ได้ของฝาก
ใช่ของฝากมาบ้านเจ๊ผึ้งเจ๊ผึ้งต้องมีของฝากให้เอกมันเป็นธรรมเนียมไปแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่น้องขอนะแต่เราอะอยากให้
อืม
ถ้าไม่ให้ไปฉันก็มีความรู้สึกว่า มันไม่ได้อะไรให้ถุงไม้ถุงมือน้องเนาะเฮ้ย
ไม่อยาก
ไม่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 ยากไม่ได้
ผมไม่อยากเดือดร้อนเจไม่อยากเดือดร้อนพี่สาว
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ไม่ไม่ฉันยินดีฉันเต็มใจ ฉันมีความยินดี จริงๆไม่ได้โกหก
ไม้กันสั่นแบตนี่ทนทานมากเลย อ่ะ
ตกเหรอ
อืม
อ่ะ
แบตไม่หมดสักที
เอ๊
อาทิตย์กว่าแล้วดินี่
ก็ชาร์จชาร์จไว้เบิ้งเออ
ไม่ได้ชาร์จ
ไม่ก็เย็นนี้ก็ไปชาร์จไป
อู้กว่าจะหมด
ก็เผื่อมันจะหมดเย็นนี้แล้ว
โอ้ไม่หมดง่ายหรอก
โอ้
เพราะเราไม่ได้ใช้นานไง เราแค่ใช้แค่สิบนาทีแค่นั้นเองเราก็ปิด มันไม่ได้ใช้ทั้งวัน ไม่ค่อยกินแบตหรอก
โอเคค่ะ นั่นแหละขอให้กิจการของน้องสิ่งที่น้องทำประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
สาธุ
แต่ตอนนี้รถตัวนั้น ไอไอรถตัว
โอ้
โอเคจะรู้
เท่าแก่จุย
คุย คุยกับน้องสาว
โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายขอบคุณนะคะที่ติดตามฝากช่องน้อง X ดัมซิงด้วยนะคะ
อืมฝากช่องเจ้าของวะ
อ๋อฝากติดตามช่องอ่าหัวหน้าจรอยเจ๊ผึ้งแคสซิ่งค่ะในช่องใหม่เวอร์ชันใหม่นะคะโอ้เวอร์ชันเก่าสิ <laughs> ช่องใหม่ ช่องใหม่นะเดี๋ยวเราก็เจอเจอกันให้ได้ผ่านพายุนี้ไปก่อนนะคะแล้วก็เจอเจอกันยังไงเราต้องได้กลับมาสนุกสนานเฮฮากันแน่นอน
ผมบอกเลยว่างานนี้ก็มีโหดแน่นอนครับงานต่อไป
อ่ะโหแน่นอนค่ะแน่นอน
รอชมรอพายุออกครับ
อ่ะให้แค่พายุออกก็อาจจะเป็นต้นเดือนเลยอ่ะน่าจะเป็นต้นเดือนดีกว่าจ้ะเดือนหน้าเดี๋ยวเราค่อยเจอเจอกันนะคะตอนนี้ก็ถูๆไทยๆเห็นนั่นนิดทีละนิดละหน่อยนะคะ
อืมประมาณเดือนหน้า ก็ไปถ่ายตอนที่เก็บเห็ดวะ
บ้าเวลาไปเห็นเห็ดเยอะๆนะเอกเข้าใจไหมคือจะไปนั่งถือกล้องอะมันไม่ใช่อะเอก
มันไม่ได้นั่งถือ แต่ขาต้องขาตั้ง
no no no
ไว้วะโอ้พี่น้องเห็ดเห็ดพี่น้องดู
no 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 เอกเอ้ยปัดยับไปเห็นนะมีดมันจะสั่นอย่างนี้เลยเด้อ
ว่าเงี้ยวะ
แล้วสภาพฉันอะแต่มันสนุกมากจริงๆนะจริงอืมไอเตี้ยได้กินยัง
ใช่ไหม กินแล้ว
เอากินแล้วนะเออแต่เอาฟิตไว้แล้วแหละแต่ถ้าเดี๋ยวเออตอนให้มันหมดก่อนแล้วเราค่อยงัดมากินก็อันนี้เหมือนเห็ดยูคาฝากไปกับไข่มดแดงนะจ๊ะ
อืม อืมโอเคครับ
ขอให้ถึงมือน้องเตี้ยอย่างอร่อยอร่อยบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ